สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเนิร์ดนะคะ วันนี้คุณครูเนิร์ดจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะภาษาไทยค่ะ เมื่อ2คลิปที่แล้วเนี่ยเด็กๆ ได้เรียนตัวอะไรไปบ้างคะ นั่นก็คือ กอไก่กับขอไข่ถูกไหมคะ และทีนี้เด็กๆยังเขียนกันเป็นอยู่ไหมคะ เด็กๆลองหัดเขียนดูนะ แล้ววันนี้คุณครู ก็จะพาเด็กๆเนี่ยไปเรียนรู้พยัญชนะตัวต่อไปค่ะ มีใครท่องได้ไหมนะว่ากอไก่ขอไข่และตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไร นั่นก็คือขอขวดนั่นเองค่ะเด็กๆ ขอขวด อ่านออกเสียงขอ เหมือนขอไข่เลยใช่ไหมคะเด็กๆเพราะว่าเขาเนี่ย มีสัญลักษณ์หรือรูปร่างหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกันเลยค่ะ ต่างกันแค่ที่เดียวนั่นก็คือส่วนหัวของเขานะคะ แต่ก่อนเนี่ยเขาก็ยังมีคำที่ขึ้นต้นด้วยขอขวดนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วเขาก็จะเปลี่ยนจากขอขวดเป็นขอไข่ค่ะ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยก็ยังต้องเรียนรู้นะคะว่าขอขวดนะเขียนยังไง เดี๋ยววันนี้คุณครูเนื้อจะพาเด็กๆเขียนขอขวดกันนะคะ เด็กๆหยิบดินสอและก็กระดาษหรือสมุดพื้นที่ว่างๆนะคะ อะไรก็ได้มา ฝึกเขียนพร้อมๆกับคุณครูเนื้อเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะเด็กๆเขียน วงกลมคล้ายๆเขียนคล้ายๆขอไข่นะคะ เขียนวงกลมก่อนแล้วก็โค้งแล้วก็อยากขึ้น ลงขึ้นแล้วก็ ทำตัวคล้ายๆขอไข่เลยค่ะ โค้งลงมาไปทางขวาแล้วก็ขึ้น ทีนี้ลองเขียนใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ เขียนวงกลม โค้ง แต่ทีนี้โค้งแหลมๆแล้วก็ลงลงมา แล้วก็ขึ้นมาอีกรอบนึง ทีนี้ก็ลากโค้งลงลงมาค่ะ แล้วก็ขีดไปทางขวา แล้วก็ขีดขึ้น เด็กๆพอจะเขียนกันได้ไหมคะ ค่ะ และตัวต่อไปนะคะ ที่คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นั่นก็คือตัวคอควายนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักตัวคอควายไหมคะ คอควายเนี่ยอ่านออกเสียงว่าคอ คอ อย่างเช่นอันนี้นะคะก็คือคำว่าคอควาย เด็กๆลองนึกสิคะว่ามีคำศัพท์ไหนอีกคะที่ขึ้นต้นด้วยคอควายหรืออ่านออกเสียงว่าคอนำหน้า เราไปเริ่มต้นกันเลยค่ะคำแรกนะคะ นั่นก็คือคอแครอทค่ะ คอแครอท ต่อไปนะคะนั่นก็คือคอคุกกี้ คอคุกกี้ ต่อไปนะคะ คอโคมไฟ คอโคมไฟ ต่อไปนะคะ คอ ครอบครัว คอ ครอบครัว ทีนี้เด็กๆก็ รู้จักคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยคอควายกันไปแล้วใช่ไหมคะ และคุณครูจะพาเด็กๆไปเขียนค่ะ ไปเขียนคอควายกันนะคะ เริ่มต้นจากหัว ทีนี้จะเป็นหัวออกนะคะ เขียน มนหัวปุ๊บลากลงมาค่ะ แล้วก็ลากขึ้นโค้งแล้วก็ลากลงมานะคะ ลองใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ วาดหัวก่อนนะ โค้งเป็นวงกลมแล้วก็ลากลงมา แล้วก็ลากขึ้น แล้วก็โค้ง แล้วก็ลากลง เป็นตัวคอควายแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ตัวพยัญชนะไทยอะไรไปบ้างคะ นั่นก็คือขอขวดกับคอควาย เด็กๆลองหัดเขียนดูนะคะ แล้วก็ถ้าเด็กๆคนไหนเนี่ยหัดเขียนแล้วอยากจะถ่ายรูปอวดคุณครูเนี่ยก็ถ่ายรูปแล้วส่งมาในไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ